สบายดีสวัสดีพี่น้องสบายดียามถึงเที่ยง บุ้ยจะมาฮ้อนคักฮ้อนแน่ สังกะสีต่ำๆนี่พี่น้อง สิไปหาแนว ดีดปากอีกแล้ว มักม่วงซื้อมาเอ้า ซื้อมาแต่ตลาดบัวนี่สิบพันพี่น้อง มียังมิวกี้ หกหน่วยก็มีหน่วยเน่าน้ำหน่วยหนึ่ง มักม่วงส้มลูก เพราะว่าอันมักม่วงกับซองม่วงยังกับแถวบ้านเฮามันมันยังน้อยอยู่นะ
จะได้อะ จะ
อีกบ่เฮิงก็พอกินแหละจะเป็นมักม่วงต้นตัวผู้อันกระเจ้ามันมากก่อนแต่เฮิงนะ
น้อย อะ
หกหน่วยมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เติบผสมกัน
ไม่หน่อยน้อย
สิบพันกีบพี่น้องโอเคมาสิมาก้อยเจียวหวานมันนี่
ที่คันจิ
ก้อยเจียว
ที่คันจิ
อัน โอ้ยสิบพันกีบมิวกี้ว่ะ นี่พี่น้อง
พี่น้อง
เออสิบพันกีบว่ะ
คันจิที่การเอกกับมือ
สิบพันกีบโชว์ปลาลูกเบิ่งดูสิบพันกีบโชว์ยกขึ้นชงเออสิบพันกีบขายเครื่องแล้วนะ
จิ คันจิ คันจิ ที่การเอก
โอ้ยลูกสาวกันเลยสิบพันกีบสิบพันกีบโชว์บักม่วง
อัน เด็กก็งงง่วง
เอายกขึ้นที่ลาเบิ่งเด้อขอโทษเด้อพี่น้องขี้มูกลูก ขี้มูกเป็นหวัดเป็นหยัง อ่ะโชว์ไปลุงเบิ่งสิบพันกีบได้ทำได้สิบพันกีบไหม
ชิ ชิคำจี
ตัวหน้าพร้อมตัวหน้าพร้อมยกขึ้น
ชิคำจี
เออสิบพันกีบ
ชิคำจี ฮชิมกะจี แล้วก็ก็งานง่วง
เอ้ายังเบิ่งเบิ่งม่วงอยู่ เออ โอเคพี่น้องไอ้ฮ้อนกลางฮ้อนแหน่สิก้อยแจ่วไป กินอยู่ตลาดแล้วมันฮ้อน
บุง่วง
ก้อยแจ่วหวานใส่ปลาแดกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะ ชู
ได้เวลากินแล้วมาเด้อพี่น้องมาเด้อลงมือก่อนหมู่สองคนเฮา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินหมูม่วง
มาเด้อแพนมาเด้อ เอ้ยพอใจจะคนออกมาอยู่ เป็นอะไรแพรแจ่ว แจ่วหวานใส่หัวผักบัวพร้อม
เอากับแป้งแค่มารู้จักมันจะไปใส่
เอาแป้งแค่มาให้บ่แซ่บ แจ่วปลาแดกใส่ข้าวคั่วใส่น้ำตาล
เฮ้ยฮ้อนเลย
ฮ้อนอะไรเลย
เห็นค่ะเพื่อท่วมหน้า
อ้าวไปจูดที่เหงื่อใช่ไหม ไปเด้อพี่น้องกินส้มเด้อ บ่มีประเดกตอน
ม่วงปาดปาดออกมาก็ได้เต็มจาน ยำหัวบัวไปน้ำแซ่บ
ก้องแ
จะได้บ่ อืม
ลงเลยลงลง
จะบ
ผักม่วงกระซอกอะกำลังอีกบ่เฮิงก็กินได้แล้ว
โอ้ยกล้ามือ ใหญ่
เอาไม่ได้
นั่งยากพี่น้องคันข้างแบบนี้
ไม่ได้ ไม่ได้
ซื้อเอา ซื้อมันจะหลักชาม
แม่พ่ออยากกินยังเกิด
อืม คุยเจียวปลาแดก
เด็กมันนัวเนาะ
อืม
เด็กก็กินเด็กปลาน้อย
อันนี้ใช้ปลาแดกขวด
แดกก่อนแซ่บ
ปลาแดกก่อนให้แซ่บกว่านี้ บ่เอาลูกบ่บ่
ผลิตมันพะลุดไปละไป นั่ง ผลิตมันพะลุดไป
ทางในยังบ่มาจะเกิดทางนี้สิอิ่มก่อนพี่น้อง
ปอ อยากลงละ
แมวอยากลง อยากลง อยากลงได้
ลงรถ
อยากลงได้
ลงได้ลงรถมันบ่ได้สูง
อยากลงได้นะ
จะกินน้ำเย็นๆเด้ตอนนี้เนาะ กินส้มยาทั้งยากแล้วมัน
ไม่เสียใครหรอ
ส้ม
เอ้ยก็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 แบบเข้าเออ
ข้าว
แบบเข้า
ต้มกับข้าวหรือวะ
ก็เข้า ก็เข้า ต้องคิด
อิ่มก่อนเจ้าเลย ฮ้อนใส่เสื้อแขนยาว
โอ้บ่
อบผิว
บ่บ่บ่ บ่แต่ขับไป
คำหน้านี่แหละพื้ออบบ่ได้นะ ตักแดดตักน้าอยู่
บางมือบางมือเขามือก็นั่งนะ
กี้กี้กี้ไก่เบม
อืม
กี้ไก่เบม
อืม
กี้ไก่เบมชี้ชี้นางชี้เบมชี้เบม
อืม
ไปชี้เหลือง ชี้ชี้
ต้องกัดพอดี กัดลายแล้วก็สม อยู่ตัวล่างเพื่อนยังทำอยู่ ไปหันไปนี่จักที่ทำได้ แดดแบบนี้
เดี๋ยวเนี่ยบ่ไปไปหรอกไป
มันจะไปที่บ้าน โอ้ยกินน้ำเย็นๆเย็นๆดีกว่าเนาะ
อะ ดูแบบลงได้ ดูแบบลงได้ แบบลงได้
ลงรถลงรถ
แบบลงได้แบบลงได้แบบลงได้
อื
ดูไง อยากได้แม่ อยากได้แม่
ตัวลงตัวลง
ตัวร้องต่ำหนึ่งลูกนะ
ตัวลงลูก ลงมา
อย่าเลยพี่น้องเลย
เอาไว้มัน
เองได้ก็จะให้หมูไปจม เฮ้ย
มันก็ขึ้นไปอีก
อืม
อ่าการก็ใส่ไปหาติดไปเนาะ
คือปลาดาวมันเห็นเนาะ
อันไม่
อย่างที่แถว
เอา
ไปกันที่ยากกันพี่น้องเลย อืม หรือว่าทำไมเขาใช้พี่ต่อ จะน้อยมะม่วงในเฮือนใหญ่นี่กะ กินดุดุแล้วนะ กำลังที่สามพวกมือ
ปลาปลาด้วยน้ำปลาด้วยน้ำ
อืม ตอนนี้เด็กน้อยก็อดบ่ไหว
ปลาปลาด้วยน้ำปลาด้วย
ช่วงแดดฮ้อนฮ้อนเปิดผัดจะพากันอาบน้ำมัน
ปลาปลาด้วยน้ำปลาด้วยน้ำ
หัดแดดไปจะอาบได้ก็พอดีละ
ชูชัย
มันฮ้อนจะเป็นไข้ขึ้น
ชูชูปลาปลาด้วยน้ำเขากินน้ำแก
อืมโดยเช้ากินน้ำ
แกแกแกเขา
มีหลายโตอยู่ปันกันลิ้นลูก
แก
ไอ้ล่าเอาตัวอื่นไป
แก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 เขาเอา
มักตัวเขียวบ่อ่ะอ่ะ
แก
อ่ะ
คิว
วานนี่ก็พากันอาบนี่ก็พากันอาบ เย็นชื่นใจบ่
กับกับกับ
น้อยโพดนะ
อืมต้องใส่ลายกว่านี้
ดิจี้ใส่ถุง
น้ำฮะ มันน้อยอันนี้นะ ต้องใส่มันสูงกว่านี้เพียงแต่เอิงมันมันนั่งพอดี
กี้กี้อันน้ำใส่ถุง กี้กี้อันน้ำใส่ถุงใส่ใส่ถุงกี้กี้อันน้ำใส่ถุง
พอดีเปิดที เออเกียบน้ำใส่ชก
กากากาโคตา
เออปลาก็ไปจุ่มน้ำมาเลย
จับจับจับ
ช่วยหน้านี่แม่ไฟใส่
ช่วยหน้าลูก
ช่วยหน้ามันจังมีแหงเอออาบน้ำบ่ช่วยหน้าแล้วคือบ่ได้อาบนี่ได้สำหรับข่อยคือว่าบ่เย็นบ่ชื่นใจนะ
ช่วยหน้า เอาน้ำรูปหน้าลูก
จีโคตาตากุม
เออ
จี
ร้อยน้ำลูกร้อยน้ำลูก
<coughs>
ร้อยน้ำ
ไม่ใช่
มันแคบโพด
มันไม่
เออ มันหอมต้องอันใหญ่ๆกว่านี้
ตา
ว่ายน้ำได้ไหมว่ายน้ำได้ไหม
ไม่บวยน้ำติด ก็จะ
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
จับ
ม่วนขึ้นแล้ว เย็นได้น้ำ
ก็จะจะกุม
เออ
ก็จะกะกุม
ของลิ้นลูกบงลูกบอล
กอไก่มีหยังกอไก่หยัง กอไก่หยัง
ลูกบอลเต็มอยู่ทางหลังเลยพี่น้อง <coughs> โอเค พี่น้องเอ้ยพอๆคลิปหน้าเด้อ โอ้โอ้เย็นมีแห้งเพิ่นแล้วโห เด็กน้อยอันนี้
โคตาค่ะ
อืม ไปเลยเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย บ๊ายบายนะแม่
บ๊ายบายป้าลุงลูกบ๊ายบายป้าลุงหนมมือสวยๆ
บ๊ายบายป้าลุงนะแม่เมื่อกี้พายชัย
หนมมือสวยๆ
ทุจ้าป้าลุงไป
จ้าไว้ คือจ้าเห็นไหม
ชน ชนไปแล้วพี่น้องน้ำเขาตาเพิ่น